ก๋วยจั๊บยวน มาจากอุบล อย่างนี้นะคะ เสร็จแล้ว ก็จะเหมือนมาม่า วันนี้เราก็ไม่ได้กินเนื้อสัตว์ แล้วก็ใส่ เส้น แต่เขาจะมีอันนี้นะคะ ไม่มีผักนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้ซื้อ อันนี้ก็คือโปรตีนเกษตร ใส่โปรตีนเกษตร ไม่รู้เป็นไงนะคะ ได้ก็ได้แค่ไหนก็แค่นั้นเอง ไม่ได้5 นาที8 นาที1 นาที ให้ได้มากกว่าอันนี้ แล้วก็จะใส่ไข่ลงไปแต่ไข่รอบนี้ที่ซื้อมาเบอร์เล็กนะคะ แล้วก็จะมีพริกมาให้แต่เราก็ไม่ได้ใส่นะคะพริก เรากินแค่สีขาวๆสะอาดสะอาด นะคะ ไปดูเหมือนเราจะมีผักนะ เราก็จะเอาผักสลัดนะคะใส่ลงไป นี่เรา เพราะว่ามันต้องเอาไปละนะ นี่นะจ้านี่นะจ้า ผักสลัดลงไป เตรียม ยังไม่ใส่ลงไปล้าง แล้วก็จะมีผัก ลงไปล้างยังไม่ใส่ ไปล้าง มีแครอท มีผักกาดผักของสลัดนะคะเอาไปใส่ แตงกวาไม่เอาไม่ใส่ เราก็จะล้าง เราจะล้างใส่ แครอทนะคะใส่ลงไปนะคะ มะเขือเทศ
ขอตัวนะคะ กดไลค์กดเลิฟให้แล้ว กดติดตาม หลายๆ จ้า บ๊ายบาย ขอบคุณนะคะ บ๊ายบาย เจอกัน